อุปสรรคต่อจากโควิด สายการบินขึ้นราคาตั๋ว น้ำมันแพง บางรายยังไม่กลับมาเปิดให้บริการ เส้นทางการบินมีน้อย ก็เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับ ก็คือสายการบินเขาก็เป็นไม่ได้ก็ไม่ได้อยากจะขึ้นหรอก แต่ว่ามันก็มีจากหลายปัจจัย อย่างเช่นค่าน้ำมันแพง แล้วก็การเส้นทางการบินรายที่เปิดอยู่ก็ยังเปิดไม่เต็มที่ ยังเปิดไม่ครบ อย่างสมมติของเดิมเคยบินทุกวันอาจจะยังไม่ได้บินทุกวัน เพราะว่า demand ความต้องการเดินทางอาจจะยังไม่ได้ฟื้น เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยต่อให้มีประเทศที่ยกเลิกกฎโควิดไปทั้งหมด แต่บางประเทศก็ยังยกเลิกไม่หมดใช่ไหมฉะนั้นเขาก็ไม่กล้าเปิดเต็มที่ เพราะว่าของเดิมก็ถ้าน้ำมันแพงอ่ะต่อให้เปิดเต็มที่ก็กำไรน้อย หรือบางเส้นทางอาจจะขาดทุนอยู่แล้ว ก็ยังเปิดไม่เต็มที่ บางสายการบินก็ยังไม่เปิด อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ อย่าง low cost ในไทยอย่างเงี้ย ก็ยังเปิดไม่เต็มที่ บางทีค้นหาบางเส้นทางยังไม่มีเลยอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า ประเทศข้างเคียงเขาเปิดกันแล้ว แล้วสายการบินจะมาบินอย่างเต็มที่ก็ยังไม่ใช่ แต่ตอนนี้คือใครที่จะไปบินแบบไกลๆนะครับ อย่างเช่นยุโรปเป็นต้นเนี่ย ในหัวข้อนี้เขาบอกเลยว่าเส้นทางยุโรปขึ้นค่าตั๋ว 25% แต่เอาว่าไม่ใช่ 25 นะ มากกว่านั้นอีก <laughs> บางทีอาจจะ 50 หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนะ เพราะว่าออฟนี่คือ ค้นหาเรื่องราคาตั๋วเครื่องบินอยู่เรื่อยๆเนี่ย ก็จำได้ว่าช่วงโควิดเนี่ย ก็ไปยุโรปไปกลับเลยนะ แค่ประมาณ 20,000 ต้นๆบวกลบเท่านั้นเอง ตอนนี้เป็น 30,000 กว่า หรือเกือบ 40,000 เลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกครับมาจากเรื่องต้นทุนน้ำมัน เรื่องกลับมาเปิดได้ไม่เต็มที่ แต่ว่า แล้วก็เป็นช่วงหน้าท่องเที่ยวไฮซีซั่นอีกหลายๆอย่างรวมกัน ครับ เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ สายการบินยังเจ็บหนัก น้ำมันโลกราคาขยับไม่หยุด ทุก airline ขอปรับ Fuel Surcharge หมายถึงว่าชาร์จเพิ่มในตั๋วเครื่องบินนะ เวลาเราซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันจะมี ตรงช่วงหนึ่งที่แจกแจงมาว่ามันมีค่าอะไรบ้าง แน่นอนค่าตั๋วเนี่ยมันแค่ส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่เขาเรียกนะ เป็นน่าจะประมาณส่วน 60% หรือ 70% เท่านั้น แต่อีก 30% ที่เหลือเนี่ย ทั้งค่าธรรมเนียมสนามบิน ค่าไอ้นี่แหละชาร์จค่าน้ำมันอะไร อีกหลายค่ามากเลยอ่ะ จนกระทั่งมาเป็นราคาที่เราเห็น เส้นทางบินระหว่างประเทศดันราคาตั๋วโดยสารพุ่ง การท่องเที่ยวเผยอุปสรรคใหญ่เปิดประเทศ ราคาตั๋วเส้นทางยุโรปปรับขึ้นแล้ว 20-25% หมายความว่าคนต่างชาติที่จะมาเที่ยวเราเนี่ย เขาก็ค่าตั๋วแพงขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วก็ไทยแอร์เอเชีย ไทยไลออน ปรับตัวบุกเส้นทางอินเตอร์ ก็ จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น เราเอาเพราะว่าค่าน้ำมันแพงนี่ ค่าตั๋วต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ลุ้นรัฐต่อมาตรการลดภาษีสรรพสามิต ค่าน้ำมัน ก็คือหลายประเทศในโลกนี้เขาผ่อนคลายเกี่ยวกับมาตรการโควิด เรียกได้ว่ากลับคืนสู่ภาวะปกติกันแล้วแต่ว่าการเดินทางระหว่างประเทศก็ยังมีข้อจำกัดเพราะว่า สายการบินทั่วโลกกลับมาเปิดให้บริการได้แค่บางส่วนอย่างเช่นเคยพูดข่าวใครไปทัวร์ แล้วก็เมื่อก่อนทัวร์ประเทศนั้นอย่างเช่นเกาหลีญี่ปุ่น ยัง ถูกกว่านี้แต่ว่า low cost ที่ ให้บริการที่จะไปประเทศพวกนี้ยังเปิดไม่เต็มที่ ยังมีแค่นิดเดียวฉะนั้นราคาทัวร์ก็แพงขึ้นตามไปด้วย เช่นเดียวกับสายการบินในประเทศไทยที่อยู่ช่วงทยอยฟื้นตัวและขยับเพิ่มเส้นทางบินและความถี่อย่างต่อเนื่องตามมาตรการเปิดประเทศของรัฐบาลเอาเป็นว่าตอนที่ยังมีมาตรการโควิดอยู่เนี่ยเขาก็เรียกร้องนะเอาเคยพูดข่าวเรียกร้องขอชดเชย ไม่รู้ได้ไปหรือยังขอแบบว่าให้ เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรืออะไรประมาณนี้ไม่รู้ได้หรือยัง คือเขาตอนเขามีปัญหาก็ภาครัฐต่างๆก็ไม่ได้ช่วยเขาเต็มที่แล้วตอนนี้ถึงจะบอกว่ากลับมาเปิดคือประมาณว่าอันนี้เราไม่รู้นะได้ช่วยไปหรือยังถ้าสมมุติว่ายังช่วยแต่ไม่เต็มที่เนี่ยนะแล้วถึงแบบประมาณว่าตอนนี้เปิดแล้วไงเปิดแล้วไง <laughs> เอาแต่ที่กำลังเจ็บหนักเสียหายไปช่วงโควิดเนี่ยก็เลยทำให้ มันก็ส่งผลมาถึงราคาตั๋ว ก็คือเป็นภาระที่ประชาชนต้องรับทางอ้อมประเด็นสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของธุรกิจการบินคือราคาน้ำมันโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องทำให้สายการบินต้องปรับขึ้นค่าธรรมเนียม จริงๆถ้าจำไม่ผิดคือมันก็ขึ้นตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วแหละแต่คนคงไม่ค่อยสนใจเพราะไม่ได้เดินทางอยู่แล้วฉะนั้นช่วงโควิดก็จะประมาณว่าค่าน้ำมันแพงแต่ว่า สายการบินต้องหั่นราคาเพื่อให้ เครื่องง้อคนให้เดินทางไงตอนนั้นก็ยังถูกอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณว่าคนอยากเดินทางมากขึ้นแล้วแต่ยังไม่เต็มที่สายการบินก็ไม่ได้ต้องง้อเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ก็จะง้อตลอดได้ไงเนาะงั้นก็ต้องขาดทุนกันเละเทะเลย เนี่ยอย่างการบินไทยเนี่ยปรับตั้งแต่เดือนเมษาละ คนไทยก็ชอบบินการบินไทยกันใช่ไหมครับก็ในส่วนของการบินไทยได้ปรับขึ้นค่าธรรมเนียมน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเส้นทางระหว่างประเทศทุกภูมิภาคไปแล้วตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาเฉลี่ยที่ประมาณ 12-15% หลักการพิจารณาปรับขึ้นค่า Fuel Surcharge ขึ้นอยู่กับระยะทางการบินและชั้นผู้โดยสารขณะที่ตั๋วโดยสารแต่ละเส้นทางจะมีตารางเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเส้นทางยุโรปขยับขึ้น 20-25% ทางการท่องเที่ยวบอกว่าประเด็นที่เป็นอุปสรรคใหญ่ของการกระตุ้นการเที่ยวในไทยก็คือ ของไทยก็หมายถึงว่าที่คนจะมาเที่ยวไทยคือจำนวนเที่ยวบินที่ทำการบินตรงจากโซนยุโรปเข้าไทยยังมีน้อย เมื่อเทียบกับช่วงก่อนแพร่ระบาดโควิด ส่วนหนึ่งก็คือคุณไม่ได้เลิก Thailand Pass ให้กับต่างชาติด้วย เนื่องจากสายการบินต่างๆยังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวหรือกรณีสายการบินที่กลับมาให้บริการ แต่ว่าความถี่ก็ไม่มากเท่าเดิม ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นของเดิมเคยบินทุกวันตอนนี้อาจจะไม่ได้บินทุกวันอะไรอย่างนี้ก็เที่ยวบินน้อยลง ทำให้ราคาก็อาจจะต้องแพงขึ้น เหมือนเวลาที่มีความต้องการมากขึ้น ก็เรียกว่า demand มากขึ้น แต่ว่า ไอตัว supply ก็คือไอที่รองรับเนี่ยก็คือจำนวนเที่ยวบินมันยังน้อยอยู่ฉะนั้นราคามันก็เลยปรับขึ้นไปตามกลไก ไม่เพียงแค่ข้อจำกัดเรื่องการเดินทางที่มีเที่ยวบินตรงน้อยเท่านั้น แต่ด้วยต้นทุนราคาน้ำมันที่ปรับสูงขึ้นขณะนี้ทำให้สายการบินส่วนใหญ่ปรับราคาบัตรค่าโดยสารโดยรวม ส่งผลกระทบโดยตรงต่อต้นทุนการเดินทางของนักท่องเที่ยว ซึ่งขณะนี้เส้นทางยุโรปราคาตั๋วโดยสารปรับขึ้นไปเฉลี่ย 20-25% เทียบกับก่อนโควิด ก็คนที่ยังเดินทางช่วงนี้อยู่ ไอช่วงโควิดเนี่ยคือคนแบบว่าทุ่มเทมาก ซึ่งเป็นจำนวนกลุ่มน้อยมากๆ แต่ตอนนี้คือต้องเป็นคนที่ ทุ่มเทเนี่ยยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าต้องเป็นเพิ่มอีกก็คือ คนที่ไปนานนิดนึง ถ้าประเภทแบบเหมือนสมัยก่อนไปเที่ยวยุโรป7 วัน 5 คืนอะไรนะ แค่ไม่กี่คืนแล้วกลับหรืออะไรเงี้ย ก็ถ้าไม่ใช่ยอมจ่ายเพราะว่าไม่ได้ไปมา2 ปีกว่าแล้ว หรือหลายปีแล้ว <laughs> ก็ คงต้องเป็นคนไปนานนะครับ ที่ถึงจะคุ้มช่วงนี้ เพราะว่าไม่ใช่แค่ค่าเครื่องบินแพงขึ้นหรอก ค่าที่พักก็แพงขึ้นตามไปด้วย มันเหมือนเป็นผลสืบเนื่องกันมา เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ย คนก็แทบจะไม่เดินทางหรือเดินทางน้อยกันเกินไป แต่พอผ่อนคลายมาตรการอะไรปุ๊บ ก็แห่กันมากเกินไป มันก็ <laughs> ไม่มีความสมดุล ตอนน้อยก็น้อยมากจนแทบจะไม่มี แต่ตอนกระแสมาปุ๊บก็เดินทางกันเยอะมาก แต่ของคนไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นจำนวนเรื่องของการเดินทางที่คือมันต้องมากขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าจากปิดก็กลายมาเป็นเปิดใช่ไหม ประเทศตัวเองกลับมาตอนนี้ก็ไม่ต้องเฉพาะพาสปอร์ตไทยก็ไม่ต้องขอ Thailand Pass แล้ว แต่ว่าโดยรวมแล้วยังมีไม่มาก คนที่เดินทางออกนอกประเทศยังมีไม่มากเหมือนกับช่วงก่อนโควิด อาจจะเป็นเพราะว่าเจ็บหนักกันมาในช่วงที่มีโควิดที่ เขาก็ต้องมีมาตรการห้ามอะไรสารพัดแต่ว่าการชดเชยโดยตรงนั้นไม่ค่อยจะมี อันนี้พอเรามาพูดถึงสายการบิน low cost ก็คือส่วนใหญ่จะบินในประเทศกับ ประเทศข้างเคียงกันบ้างนะครับ อ๋อ รู้แล้ว ก็คืออย่างเนี้ย low cost ไทยแอร์เอเชียเนี่ยบอกว่าตอนนี้เริ่มต้น ทยอยเปิดเส้นทางระหว่างประเทศทันที เพื่อรองรับเส้นทางการเดินทางที่อั้นมานาน แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออีกเหตุผลหนึ่งคือสามารถแยกจัดเก็บค่า Fuel Surcharge ออกจากราคาบัตรโดยสารได้ หมายความว่าไง หมายความว่าไอ้ราคาที่โชว์เนี่ยอาจจะไม่ได้เบ็ดเสร็จหรือเปล่า ก็อาจจะไม่ใช่นะ เดี๋ยวต้องไปดูตอนจองจริงอีกทีนึง แต่ที่แน่ๆคือค่า ไอ้ Fuel Surcharge เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แปรผันไปได้โดยตรงเลยกับราคาน้ำมัน เขาบอกว่า สายการบินเนี่ยมีต้นทุนราคาน้ำมันที่เป็นสัดส่วนที่สูงขึ้น จากเดิมต้นทุนราคาน้ำมันจะคิดเป็นประมาณ 30% ของรายได้ ของค่าใช้จ่าย แต่ว่ากลายเป็นตอนนี้กลายเป็น 40% แล้ว ก็คือเขามีต้นทุนที่สูงขึ้น ในขณะที่ราคาบัตรโดยสารยังปรับขึ้นได้ไม่มากนะคงหมายถึงในประเทศนั่นแหละ แต่ เดินทางระหว่างประเทศเนี่ยมันขึ้นไปแล้ว ครับก็คือเดินทางช่วงนี้ก็อาจจะต้นทุนสูงขึ้นนิดนึงนะครับฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการยอมรับของแต่ละคนว่าโอเคยอมรับได้เพราะว่าไม่ได้เดินทางมานานแล้วประหยัดกันมา2ปีกว่า ก็คือเหมือนกับ เขาเรียกนะเก็บเงินมา2ปีกว่าแล้วเพื่อจะมาใช้ตรงนี้ก็โอเค มันก็ประกอบกับว่าพอ ประเทศปลายทางเขาผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นเนี่ยคนที่รอมานานเขาก็จะ แห่กันออกไปมากยิ่งขึ้นก็อาจจะทำให้ มันก็ไม่ใช่เฉพาะ คนประเทศเราจะไปอย่างเดียวเพราะว่าคนในยุโรปซึ่งเขาอยู่ใกล้มากกว่าอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เดินทางกันเยอะด้วยอะไรอย่างนี้มันก็เลยทำให้ว่าเหมือนมาแย่งกันสักช่วงนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือคงต้องรออีกสักพักนึงให้ เขาเรียกว่าเขาหายอยากกันก่อนแล้วก็คงจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับครับตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ